ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
<laughs>
ที่ฉันยอมเฮ้ยสวัสดี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนดำไปทัด
บอกรักแล้วเธอจึงยอมเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยคนดำเพิ่มขึ้นมาไอ้สัส
อะไรวะ
เฮ้ยลองลองลองดิลองดิลองดิกูว่าตรงนี้แหละกูว่าตรงนี้แหละ
ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้ออ๋อยกไปด้วยเหรอ เออเออเออ เออ
กระโดดเต้กระโดดกระโดดกระโดด
ตื้อดื้อดื้อดื้อ อ๋อให้กระโดด
ฮัลโหลเต้น้องชายพี่
เอ้ยมึงมึงเข้ามาดู stream ไปเต้มึงเข้ามาดู stream ไปเต้
เอ้าแล้วทำไมกดดู stream ไอ้เต้ไม่ได้อะ
ตื้อดื้อ
เว้ยเว้ย
เอาไปด้านขวาเต้เอา
เอาไหนอะ
เอาเอาไอ้เหี้ยเอาเอาไอ้เหี้ยไปด้านขวาเต้
อันนี้เหรอ
เออเอาไปด้านขวาเอาไปด้านขวา
เชี่ยร้องเพลงเหรอ
เออเกลียดร้องเพลง
ดื้อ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 
เออเอานั่นแหละนั่นแหละแค่นั้นแค่นั้นแหละ แล้วก็เอาเอาเอาด้านซ้ายมาเอาด้านซ้ายมาเต้เอาด้านซ้ายมา
ดื้อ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 ว่าอยากขอหมอลำ
โอ้โหเหี้ยโคตรดังเลยไอ้สัส
ดื้อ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 
แล้วมึงดูไอ้ตัวไอ้ตัวอวตารมันดิ
อุ้ยเชี่ยมีคนดำด้วยอ่ะฮัลโหล
เขาทำอะไรกันสองคนอ่ะดูดิ
ดื้อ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 เอ้ย
เฮ้ยทำอะไรกัน
โอ้ยเหี้ยมาทำเอ้ยจริงจริง
ไปเร็วเร็วบุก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 เร็วบุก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  let's go มันเห็นเหรอ มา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 
ไม่เต้มันคือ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 พอมันโผล่ขึ้นมาปุ๊บมึงก็ไปเลยเว้ยไปเลย
let's go โอ้ let's go เฮียคนดำไอ้สัตว์มันทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้โง่เฮียไปละ let's go let's go เฮ้ยเฮ้ยไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 
หยุดเต้
เฮ้ยไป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 เร็ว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 
เจ็ดเท่
ตามกันมาสิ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  go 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 let's go ขึ้นได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ get ละมึงกลับที่เดิมเต้กลับที่เดิมกลับที่เดิมกลับที่เดิม
อัมกระมาซีเมซีอัมกระมาซีเมซีอัมกระมาซีเมซีเมซี go กระมาซี
มันต้องทำเป็นเสียงให้ยาวมากที่สุดเต้
โอ้ เฮ้ย อ้าว เอ้าเชี่ยตกมาที
เชียร์มึงโดนแกงแบงไล่เต้
ไอ้พวกนี้ ตะโกนใส่อัดตะโกนเต้ตะโกนตะโกนอัด
แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ไอ้เอื้อมบ่ถึง เพราะตัวของได้ มันเดียหลับตาฝันไอถึงได้สิทธิ์ริมรอยความหอนมองแล้วเราร้องดาวนะ
โคตรดังเลยสัตว์
โคตาย
โคตรดัง
ใต้ต้นมะเขือคือ
คือที่จริงเมื่อกี้แค่แค่พูดไปมันก็ผ่านแล้วเพราะว่ามันเกรดเต็มแล้วอะ แต่ก็ต้องดังอีก เฮ้ยอันนี้ตะโกนแล้วหัก
อัปชวก
ฮิฮิ ชวกเก่ง ฮัลโหล ฮัลโหล
อ๋อ มันน่าจะต้องปรับเวลาให้ถูกหรือเปล่าวะเนี่ยข้างในคือที่ปรับเวลาอ๋อมันมีมันมีอะไรแปะอยู่ตรงตรงเข็มนาฬิกาเว้ยตะโกนอีกเต้พูดอีกพูดอีก
ฮัลโหล What's up
ไม่พอแล้วปะ
เออตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละ
เฮ้ยนี่ไงใช่ป่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยได้จริงได้จริง หลับตาฝันอายถึงได้
หน้าเป็นคนเหงาอะตัวข้างในอะ โอ้ต่อม เนี่ยอาดูดิอาดูดิ ร้องเพลงเสียงสูงอ๋อนี่คาลิเบต
ไป
คุณเป็น นักร้องเสียงเพี้ยนครับ
มันมันต้องไหนอะไอ้สีชมพู
ไม่ไม่เอาเอาเอาตามเอาตามหูเอาตามหูเอาตามหู
เออยาก
เฮ้ยนี่ไงได้แล้วเห็นปะ
เออ
โอ้โห เอาละลองตามเลย กูเคยดูแต่คนที่เขาแบบว่าใช้เสียงเซียนๆเล่นพอเล่นกันเองเป็นคนฮาเลยไหมแค่กูฮาเมื่อกี้แค่แค่บินแค่บินให้ตรงทำยากใช่ไหม อืม เฮ้ย เหมือนแหลมๆจะได้นะเมื่อกี้
อ๋ออันนี้ต้องต่ำด้วยอันนี้ต่ำไม่ต่ำ อ่าสูงสูงสูงหน่อย ต่ำไอ้สูงสูงสูง ต่ำต่ำต่ำ
เออ เอ้ยโหยแม่นแล้วนะเนี่ยเฮ้ย อ้าว เฮ้ย เชี่ยแก๊ปเสียงแบบแม่น กด R เพื่อรีเซ็ตปริศนา อ๋อนี่ไงมันบอกกด อี เอส ซี เพื่อปรับเสียงได้ตลอดถ้าร้องไม่ไหว
โอ้ยสูงยังอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เฮีย
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เอาให้สูงไปถึงหินก้อนนั้นเลยก็ได้นะก้อนข้างบนน่ะ เฮ้ยโคตรชันเลย
อ๋อทำเหมือนเดิมไหมเต้ทำเหมือนเดิมเลย
โอ้ไม่โคตรโหด เฮ้ย นิ่งจัด
หมดปอดไอ้เหี้ย โอ้โห
เฮ้ยดูนิ่งแค่ไหนอาร์ต เหี้ย
ตอนแรกกูนึกว่าจะพุ่งเป็นกราฟเลย
อ๋อมึงต้องเอาให้ทรายสีทองเข้าอันนั้นด้วยปะน่าต้องเอาทรายสีทองให้เข้าเป้าด้วย เดียจังเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเค
เหี้ยทำได้ไงวะ
อันนี้คือมึงเสียงสูงได้เลยเว้ยเสียงสูงแบบตลอดเลยอะ
เออเพราะว่ามึงไม่ต้องขี่ละ
แต่ นักร้องโทนเดียว
เฮ้ยเออเออ
<laughs>
พี่ว่ามึงเนี่ยทำทำขั้นให้ตัวเองขึ้นไปยืนบนนั้นก่อนเว้ยใช่ตรงก่อนก่อนประตูอะไปรอตรงนั้นก่อนแล้วค่อยร้องให้มันไปชนอันนั้นทีเดียว
โอ้โหเย็ดแม่
หรือต้องกดข้างบนเพื่อขึ้นลิฟต์เหรอ
นักร้องเสียงเพลนนี่เฮีย
ไปไปข้างบนกันทั้งนั้นอ่ะ <laughs> อ่า nice try bro
โอ้ย
มันกลายเป็นอะไรแล้ว
เฮียแล้วมันรู้สัตว์
เฮียดูดิต้องต้องตรงโน้ตด้วยอาร์ต
ต่ำต่ำแล้วต่ำต่ำ
อาร์ตมาขับทำไมอาร์ต
เฮ้ย
อย่าขำดิ
เหนื่อยแทนใช่ไหม โอ้โหมันโดนเลยเป็นภาษาเลยเฮียเนี่ย
เออ ไปไปไป โอ้มึงต้องทำเสียงต่ำก่อนปะเออ มง
อันนี้สูงสูงแล้วต่ำเหรอโอ้โห <laughs> ตุ่ม
โอ้ยอันนี้ได้อยู่ <coughs> เจ็บคอจัง
<laughs> เฮ้ยกลัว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  ว้า
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคโอเคอันที่สองอันที่สามอันอันที่สองอันที่สามอันที่สองอันที่หนึ่งเลย
ใช่ก็เห็นไอ้เต้มันก็พยายามทำอยู่ไม่ใช่เหรอแต่มันไม่ตรงสักที
ก็เหรอ
ไม่เลย ไอ้เต้มันก็พยายามทำอยู่เว้ย
สองสองอันที่สอง อันที่สามสูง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  ไม่ เออ อันที่สองแต่อันที่สอง สองหนึ่งสองสองหนึ่งสอง
สองสองสี่นะอันนี้เรียนมา
แท็บ
ใช่อันเออไม่ไม่ใช่อันที่สามอันที่สามเออ เอาไปขังน้องเฉยเลยเต้ โอ้ย
แล้วมันก็ไอ้เต้ร้องมันก็โดดตกตึกไปเลย เฮ้ย
เอ้ย
เอ้า